สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ปุ้ยจะชวนทุกคนมาทำสตอผัดกะปิหมูสามชั้นนะคะ นี่ค่ะ สีสันน่ารับประทานมากเลยค่ะทุกคน ไปดูวิธีการทำกันเลยนะคะ แกะสตอผ่าครึ่งไว้ค่ะ เม็ดใหญ่มากๆเลยค่ะ แล้วก็หั่นหมูสามชั้นเตรียมไว้ ละลายกะปินะคะ พริกแกงหนึ่งช้อนโต๊ะจ้า ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไป
เริ่มดู
ตามด้วยพริกแกงหนึ่งช้อนค่ะ
แกงเริ่มหอมก็ใส่หมูสามชั้นลงไปจ้า
ผัดจนพริกแกงหอมเลยนะคะ จากนั้นใส่หมูสามชั้นลงไปผัดค่ะ เติมน้ำเปล่าลงไปนิดหน่อยนะคะ พอหมูเริ่มสุกเรามาปรุงกันเลยค่ะ ใส่น้ำตาลทราย ผงนัว ตามด้วยน้ำมันหอยนะคะ ผัดคลุกเคล้ากันอีกรอบค่ะ
เข้าไป เห็นไหมเนี่ย
ใส่กะปิละลายน้ำลงไปสามช้อนก่อนนะคะ ชิมรสดูค่ะ คิดว่ามันยังขาดนัวอีกนิดนึง เติมน้ำกะปิลงไปอีกสองช้อนค่ะ จากนั้นใส่สตอกับใบมะกรูดลงไปนะคะ เม็ดใหญ่ๆเลย ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันอีกรอบนึงค่ะ โรยหน้าด้วยพริกชี้ฟ้าแดงซอยนะคะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะทุกคน สตอผัดกะปิหมูสามชั้น ไปจัดใส่จานกันเลยนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน สีสันหน้าตาน่ากินมากๆเลยค่ะ ไปกินข้าวเช้าด้วยกันนะคะ สตอผัดกะปิหมูสามชั้นจ้า ไปจ้า